เจ้าภาพผู้จัดงานจ้างแพรวพราวแสงทองโวยหนักค่ะหลังจากเจอทัวร์ลงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาค่ะทุกคนโอ้โหสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงทางด้านเจ้าภาพนะคะที่จ้างแพรวพราวแสงทองไปทัวร์ที่ยุโรปค่ะนั่นก็คือทางดีเจศักดิ์นะคะที่ท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ ให้โอกาสแพรวพราวแสงทองได้ไปแบบว่าแสดงความสามารถอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กที่ผ่านมา หลายๆคนก็บอกว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วทำไมดราม่าไม่จบก็มันไม่มีคนจบไงคะทุกคนนี่คือหมาดๆเลยร้อนๆเลยในตอนนี้ค่ะคือในเรื่องนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงว่า ดีเจศักดิ์เนี่ยจะกล้าจ้างแพรวพราวอีกหรือเปล่าถ้าเจอแต่อะไรแบบเนี้ยจะมีรอบ2ไหมจะมีรอบ3ไหมสำหรับการจ้างแพรวพราวแสงทองเพราะไม่คิดเลยว่าจะมาเจอกับอะไรแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้ทางด้านดีเจศักดิ์เองนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงการเอาไปพาดหัวหรือว่าการเอาข่าวไปทำในเรื่องที่ว่าดีเจศักดิ์ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงแพรวพราวแสงทองว่าไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงเพราะว่ามีแพรวพราวแสงทองมาเนี่ยกระแสดีเกินต้านประมาณนี้ค่ะแล้วสิ่งที่มันเกิดดราม่าในตอนนี้นะคะทุกคนคือดีเจศักดิ์เดนมาร์กนี่ได้เดือด2โพสต์ต่อกันเลยค่ะทุกคนก็มีอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าเป็นเหี้ยอะไร นักหนานะคะทุกคนเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาขออนุญาตใช้คำหยาบเนาะกูเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะกูอยู่ของกูดีๆทำงานของกูดีๆกูเอากูไปด่านะคะทุกคนสนุกปากกูไม่อินกับเรื่องแบบนี้ตัดต่อคลิปไปให้คนด่าให้คนเข้าใจผิดประสาทกันหรือไงเก็บเวลาไปดูแลหว่างขาตัวเองเถอะนะคะทุกคนคือดีเจศักดิ์บอกว่ากูไม่ไหวแล้วกูไม่อินกับอะไรแบบนี้กูทำงานของกูดีๆเอาคลิปกูไปตัดแล้วก็แขวนทำให้คนเข้ามาด่า แบบนี้นะคะจนทำให้ดีเจศักดิ์เนี่ยออกมาโพสต์นี้คือเดือดมากๆเลยนะคะทุกคน คือมันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสิ่งที่คนทำเนี่ยสิ่งที่คนโจมตีทำเนี่ยจุดประสงค์ของเขาก็คือต้องการไม่ให้ใครสนับสนุนหรือให้งานแพรวพราวเลยนะคะทำไมเนี่ยไม่ต่างคนต่างอยู่กลัวแพรวพราวได้ดีกว่าหรือยังไงนะคะทุกคน เมื่อเขามีปัญหากับเราเราก็อย่าไปสนับสนุนไปร่วมงานอย่าไปจ้างศิลปินเขาปิดสวิตช์ทุกอย่างเลยค่ะมันคือวิธีการสั่งสอนให้คนรู้ว่าเขาทำให้มีปัญหาทางอ้อมเข้ามาให้ตัวศิลปินที่เขารักเกิดความเสียหายนะคะทุกคนคือคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆในโพสต์นี้ของทางดีเจศักดิ์ใครที่เกี่ยวกับแพรวพราวโดนทุกคนค่ะอย่าไปประสาทกับพวกมันค่ะคือใครที่ให้งานช่วยเหลือแพรวพราวเนี่ยจะโดนแบบนี้ทุกคนนะคะทุกคนไม่เว้นเลยนะโดนทุกคนค่ะ มาต่อกันอีกโพสต์หนึ่งของทางดีเจศักดิ์ค่ะได้มีการออกมาโพสต์บอกว่า ช่วงนี้เนี่ยดราม่ายังไม่จบล่าสุดมีเจ้าภาพจากประเทศหนึ่งโทรมาคุยบอกว่าโดนหางเลขเพียงเพราะ พาศักดิ์ไปจัดทัวร์คอนเสิร์ตเพราะว่าเป็นดีเจ อยากบอกว่าอย่ามากดดันเจ้าภาพถ้ามีอะไรขอให้มาลงที่ศักดิ์คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว เรื่องที่ศักดิ์พาแพรวพราวมาเล่นคอนเสิร์ตที่เดนมาร์กและดูแลน้องกับทีมเต็มที่มันผิดตรงไหน น้องเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดีจริงๆและถ้ามีใครได้สัมผัสตัวตนของน้องจริงๆจะเข้าใจเลยว่าน้องไม่ได้เป็นอย่างที่บางคนพูดกันวงเล็บสักแยกเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานเขาดีกับฉันฉันดีกับเขาค่ะน้องเขาไปเยี่ยวใส่หม้อข้าวใครหรือถ้าเรื่องส่วนตัวสักไม่ขอยุ่งแล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องงานสักมีหน้าที่ดูแลศิลปินฉันจะให้ทิ้งทิ้งขว้างๆได้ยังไงต้องแยกแยะให้ออกนะเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวเรื่องงานก็คือเรื่องงานค่ะแรกๆสักเนี่ยเฉยๆกับดราม่านี้เพราะเข้าใจว่าทุกคนมีมุมมองของตนเองแต่พอเจอกับตัวเองถึงเข้าใจน้องแพรวเลย และขอ ยกย่องว่าน้องแพรวเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆสิ่งที่ฉันกำลังเจอนะตอนนี้ว่าหนักแล้วแต่สิ่งที่เขาน้องเขาเจอมาเป็นร้อยเป็นพันเท่ายอมรับใจน้องเขาจริงๆสุดท้ายนี้ถ้าการเป็นดีเจหรือการจัดคอนเสิร์ตของศักดิ์มันจะต้องร่วงเพราะเรื่องนี้ก็ยอมให้มันร่วงไปเลยพูดตรงๆถึงไม่ต้องทำงานฉันก็อยู่ได้ไม่ได้เดือดร้อนที่ทำมาตลอดเพราะเป็นใจรักนะคะรักในเสียงเพลงขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำติชมจบนะและอย่าด่ากูเยอะกูสำนึกผิดไม่ทันค่ะนี่คืออีกโพสต์หนึ่งของทางดีเจศักดิ์นะคะที่ได้มีการมาโพสต์ถึงแพรวพราวแสงทองว่าถ้าไม่ได้สัมผัสเธอจริงๆจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอเจอมาเนี่ยมันหนักหนาแค่ไหนแล้วแค่เนี้ยสิ่งที่ดีเจศักดิ์เจอเนี่ยมันแค่น้อยนิดของแพรวพราวแสงทองแต่เขาก็ยังกลายเป็นว่า โอ้โหระบบประสาทดีล้วนและยอมใจแพรวพราวที่เจอมาเป็นร้อยเป็นพันเรื่องค่ะทุกคนอันนี้ก็ส่งกำลังใจไปทางดีเจด้วยเนาะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยดีเจไม่ผิดเลยดีเจพูดถูกมากๆในเรื่องที่ว่าเราต้องดูแลเขาในฐานะศิลปินเราจะไม่สนเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ทราบด้วยซ้ำว่าแพรวพราวเคยมีอดีตเคยมีดราม่าเรื่องอะไรจ้างแพรวพราวก็เพราะว่าแพรวพราวเป็นศิลปินหมอลำซิ่งนะคะทุกคนแค่นั้นเลยบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำหรือบางคนรู้เขาก็ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นเพราะเขาเอาแค่ผลงานเพราะแพรวพราวเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเธอเป็นคนที่ผลงานเนี่ยดีจริงๆค่ะการร้องการเต้นการรำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ จากประเด็นตรงนี้ทำให้คนเข้ามาส่งกำลังใจไปทางดีเจศักดิ์เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทางแอดมินก็ส่งกำลังใจด้วยเนาะเราไม่ใช่ว่าเราไม่แยกแยะนะ ทุกคนเขาแยกแยะกันออกหมดนะคะ ว่าเรื่องงานหรือเรื่องอะไร แต่คนที่เขาลุมสาปถามว่ามีไหมก็มีนะคะ เพราะว่าเขาน่ะ เขาให้เหตุผลว่าเขาไม่ชอบคนเป็นแบบนั้นแบบนี้เขาไม่ชอบคนที่แบบว่ามือที่3ที่4เขาไม่ชอบคนที่ไม่ยอมรับผิดประมาณนี้ อันนี้เขาก็ไม่ชอบในจุดนั้น แต่ดีเจเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงาน เขาไม่จำเป็นต้องมายอมรับอะไรแบบนี้ คือบางทีไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินท่านไหนก็แล้วแต่ที่เคยมีประเด็นดราม่าหนักๆมา แล้วใครมาจ้างเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าโดนหางเลขไปด้วย อันนี้มันก็ไม่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่มันเจอก็คือเขารู้เลยว่าเป็น FC ใคร เขารู้เลยว่าเป็น FC ศิลปินวงไหน จนทำให้มันเดือดร้อนไปถึงตัวศิลปินของท่าน ทั้งๆที่ศิลปินของท่านนั้นไม่ได้มี อะไรเลยนะคะ ทุกคนก็เลยกลายเป็นแบบนี้ออกมาค่ะ ก็ส่งกำลังใจ แพรวพราวแสงทองก็มาโผล่ส่งกำลังใจเหมือนกันขอบคุณมากๆนะคะ พี่ที่ส่งกำลังใจ แล้วก็มาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ ทุกคนดีเจก็ขอบคุณไปทางแพรวพราวเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องส่วนตัวและเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันกัดไม่ปล่อยมันสาบขุดสาบจนไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยในตรงนี้ใครใกล้แพรวพราวนี่โดนหมด แม้แต่เพจข่าวเองที่ทำข่าวแพรวพราวบ้างเอ่ยทำข่าวฝั่งนู้นบ้างเอ่ยก็กลายเป็นประเด็นแบบว่าเข้าข้างคนนั้นเข้าข้างคนนี้ไม่เป็นกลางบ้าง ตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าคนเรามีความคิดที่แตกต่างกันสมองคนเรานะคะ ถูกจูนมาไม่เหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็การเลี้ยงดูของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะทำให้แต่ละคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเลย แม้แต่ลูกท้องเดียวกันเนี่ยแม่คนเดียวกันพ่อคนเดียวกันยังมีความคิดที่แตกต่างกันเลย IQ ก็คนละระดับกันนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองดึงไปจมปักอยู่กับคำดราม่าได้ทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นค่ะ